พ่อลุงครับอันสั่งจองขี้หมูอัดเม็ดนะครับอ่านัดนัดส่งเดือนไหนครับ
ครับผม มีนาครับ
เดือนมีนาจำนวนกี่สอบครับ
มีหน้าพร้อมกัน
สามร้อยสอบครับผม
สามร้อยสอบคือลุงจะจ่ายก่อนเท่าไหร่ครับ
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งคือร้อยห้าสิบสอบ
ใช่
ครับในราคา
ร้อยแปดสิบ
ครับต่อสอบอ่างของลุงโลดครับ อันเอาจักสอบครับ
สี่สิบ
สี่สิบสอบสี่สิบยกยกเหล็กซี่ได้ไหมเออบัดนี้อันลุงโลดสิเอาเดือนไหนครับ
ก็คือเดือน
กุมภา
ปลายปลายปลายเดือนกุมภาพันธ์หน้า
ปลายปลายกุมภานะครับบอกลุงโลดต้องยืนยันนะผมปลายปลายกุมภาเนาะ
แมนแมนเพราะว่าเพราะว่าเขาต้องรอ
โอเคของของพ่ออัน
รอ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 
มีหน้านะครับเนาะ
มีนา
อ่าโอเค
มันก็ซ้ำใกล้ๆกัน
อันนี้สี่สิบสอบลุงโลดสี่สิบสอบนะครับแล้วก็ให้ในราคาร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบบาทราคาพิเศษนะครับราคาพิเศษใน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 กลุ่มลุงเจ้าของเพราะว่า
อ่า อ่า อืม
คุยกันแล้วยืนยันกันแล้วสั่งคือเขาเขาบอกว่าสั่งจองกันล่วงหน้าไหมครับมัดจำล่วงหน้าเขาเสร็จราคาพิเศษเอา
แม่
ซื้อสิมาจับมาเดี๋ยวนี้
ว่ามัน โบ <laughs> อ่าโอเคโอเคอ่าขอขออนุญาตจับมือผ่านโซเชียลโอเคครับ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 
เงินมันหลายมาได้ดิ เงินมันหลาย เออ เออเงินมันหลายเงินมันหลายมันผ่อนเงินมันผ่อน
อ้าว
เอาแต่เรียนมาจับบ่